ข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 25-28 กรกฎาคม 2565 นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด ดังนี้ ที่ 26 กรกฎาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ดำเนินโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมบริษัทไทยซุนฟู้ด จำกัด โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลศรีเชียงใหม่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหนองคาย ร่วมบรรยายให้ความรู้แก่แรงงานสูงอายุจำนวน 50 คน เวลา 14 นาฬิกา มอบหมายนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ดำเนินกิจกรรมค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด โดยการสุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการด้วยความสมัครใจ ณ สถานประกอบกิจการประเภทห้างสรรพสินค้าจำนวน 1 แห่ง ซึ่งมีลูกจ้างเข้ารับการตรวจทั้งสิ้นจำนวน 104 คน ผลการตรวจพบว่ามีผู้เสพสารเสพติดจำนวน 3 คน ในการตรวจครั้งนี้มีหน่วยงานร่วมดำเนินกิจกรรมได้แก่ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดหนองคาย ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองหนองคาย และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหนองคาย วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ เวลา 6:45 น.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ พระอุโบสถ วัดโพชัยพระอารามหลวง เวลา 8:30 น.ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ณ บริเวณวัดสามัคคี และโรงเรียนอักษรอดุลวิทยา ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย 17:30 น.ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดหนองคาย โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธี สำราญงานสำลิดผล ประชาชนพึงพอใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ